บ่อวินครับจังหวัดระยองครับไปที่สอนราม
ลำจัง
เอาเลยกันเออเนี่ยแหละศัตรูเราเราต้องจัดการมันเลย
เป็นใครมายืนขวางทางเราไว้ชนี้สุภาพสตรีทั้งหลาย
คุยคุย
อ๋ออ๋อเรานี่มาจากกรุงฮงซาวดี
เป็นมอญเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วไม่ไม่กลัวตายไง
เรา ไม่กลัวเรานี่มาแบบไม่ธรรมดาเรามีทั้งกองทัพช้างทัพมาถ้าไม่เชื่อถามเพื่อนเล่าได้เลย
อ๋อ
อ๋อ อ๋อใช่เรามีทั้งรถก็ด้วยระวังยังไงล่ะไอ้เจ๊กแม่
มันพูดอะไรมันพูดอะไร
อะไรอ่ะ
มันว่าพวกเราเนี่ยมีเจ็ดแม่
อ๋อ
เออ
นี่กูคุยภาษามอญเองกูฟังออก
น่าจะ ได้เหรอ
จัดการ
เออ
เออ
อ๋อ อ๋อ
ว่ายังไง
เราอยากจะรู้ว่าที่บ้านเมืองของท่านเนี่ย
อืม
ขโมงขโมยเยอะไหม
นี่พูดอะไรเนี่ยพูดอะไร
กูคุยกับเขามึงใจเย็น
ทะลึ่งนะอย่าทะลึ่งนะ
ไม่ตะลึงกูไม่ชอบ
อ๋อ อ๋อก็ อารมณ์มาแล้ว
มึงเห็นมึงเห็นไหมเข้าใจผิดแล้ว
คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าที่บ้านเมืองของท่านเนี่ยขโมงขโมยเยอะไหม
หนังเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันทะลึ่งมันทะลึ่ง
แต่เรื่องยังไงไม่แต่เรื่อง
เออ
มึงถามอะไร
กูคุยกับเขานี่คือขโมงขโมยนี่คือจะแปลเป็นภาษาบ้านเรานี่คือขโมงขโมย
เออ
ขโมงขโมย
ขโมงขโมยแต่ภาษาบ้านเขาเนี่ยขโมงขโมย
อ๋อ
ใช่
แล้วจะมีเยอะไหม
ไปเยอะก็ให้เรามาแล้วไม่มากไง
อ๋อโจรไม่เยอะอ๋อ
เออเข้าใจผิดอีกแล้ว
กูคิดลึกอะ
โอ้โห
ไม่ทำอะไม่ทำอะไม่ทำของคุยดิ
อยากเจอแม่ทัพได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
ได้เรื่องหรือเปล่า
อะไร
ต้องการจะเจอแม่ทัพไหมคะ
ไม่จะมาดี เข้าไปเจรจาทัพ ให้ผมฉันเจรจาก็ใช่น่ะสิ จะดีเหรอพี่คะพี่นาง จะไม่ดีได้ยังไงทำให้มันขึงขังเข้มแข็งไปได้หรือเปล่าทำแบบนี้ศัตรูมันจะเกรงขามได้ยังไงเข้าไป
ได้ไหมคะ
ไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น ก็ได้เลยค่ะ
เร็ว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 รถไม่ได้ล็อก
เพื่อ
ไม่รู้
อ๋อ อ๋อ ท่านนะ ยังไรชื่อ
เราอะรอคนเนี้ยแหลม
โอ้
อ๋อ อ๋อ เราเอง
คืออะไร
มีชื่อว่าเมยจามรี เป็นแม่ทัพ แห่งกรุงฮงสาวดี
แม่บอกไอ้เรื่องง่วงแล้ว
โอ้ ทำไมคะ
แม่เมยจ้าแม่เมย
ทำไม
ท่านแนะนำตัวเสร็จมาไรปลุกฉันด้วยนะ
พี่นางไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวพี่จัดการเองก็ได้เลยค่ะทำแบบนี้น่ะมันจะกลัวได้ยังไงดูพี่มาเจอศัตรูต้องทำให้มันเข้มขังเข้าใจหรือเปล่านะคะ
จริงนะยา
อ๋อ
โอ้ย
อะไร
ให้มันแข็งแกร่งหน่อย
ก็เล่าไปก่อนกับตองอ้อ
ไม่ต้อง
ทำไม
มันช้า
เอาไวๆใช่ไหมเราเมื่อสีจันทร์ไม่รับถึงโกสาวดีมาวันนี้มันหัวไม่ทันต้องโดนจากตายก็อยากตายมันกลับไป
เออ
โอ้โหตกใจตื่นเลย
อื มแม่เมยจ้าแม่เมย
ทำไม
เอาแบบเก่าดีฟ้านะ
อ๋อเอาแบบ
เดี๋ยวฮาลาคีรีตัวเองแม่มเลย
ไม่ได้เรื่อง
ไม่รู้
เราเมยสีจันทร์ เป็นแม่ทัพแห่งกรุงฮงสวดีใครกันคือแม่ทัพแห่งกรุงอโยธยา
โอ้
โอ้ยอย่าพุ่งแม่
เราเองให้นามว่านพดลเป็นแม่ทัพคนใหม่แห่งแผ่นดินอโยธยา
นพดล นี่แหละนะ อยากรู้จะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่ดีอย่างนั้นเหรอ เจอแม่ลูกอ่อนแล้ว
คนคน
ก็คนไง
เรานี้ของแท้ แม่ทัพ
ผู้ปาก
ลาลูกลาผัวกันหรือยังนะคุณนะ
ตายตายขอโทษทีนะจ๊ะลูกผัวยังไม่เคยตกถึงท้องจ้ะ
อ๋อ อะไรเบนลูกใครอ่ะ
ลูกคนข้างบ้านมั้ง
อันนั้นมันคานออกมาเอง
เรานี้ของแท้ แม่ทัพ
จะไหวไหมเนี่ย
วันนี้จะมาดักคนไทย อยากรู้ จะแน่แค่ไหน เดี๋ยวจะรีภัยไม่พอเลี้ยง เราขอเชิญแม่ทัพหน้า มาเจรจา กันหน่อย
นพดล
ไม่จะมาดี ตายดูสิคะ นี่ทำอะไรไม่จะมาดี ศัตรูเรา ทำนะคะแต่ทำยังไงมันเข้ามาก็ปัดตัดหัว
อย่าเรียก ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่คอหอย จะสับสักร้อยพันหน วันนี้ตั้งใจมารบ กับคนชื่อนพดล
คนหรือเห็ดหูหนู
เอ๊ะระวังตัวให้ดี
คนคน อย่าต่อล้อต่อเถียง
อ๋อเหรอ น่าจับลงหม้อนะ
ทำดี
คุณพลไทย นายทัพ
ๆเนี่ยเหรอนายทัพ
ยาม ยาน
เดินออกรับ นักรบ ใครเล่าใคร ใครอยากพบ เราชื่อ ว่านพดล
ให้มันเข้ามาใกล้
มีแรงหรือเปล่า ไหน ว่าเป็นนักรบ
ทำไม
ทำไมมาพบ นางแบ บ
ปากหวานซะด้วย
กลายเป็นสาวตัวแสบ
ปากดีนะมันโฉบ
เดี๋ยวรักจะแอบตีก้น
พี่นางมันทำอะไร
บ้าไงวะมึงอ่ะ
ตีลำบากจัง
มันตีก้นนะ
หนาเตอะ
มันตีได้ไงเนี่ย
ไอ้หน้า หน้าเกลียดเนี่ยลิเกอะไรเนี่ย
ทุเรศ
ทำไมอ่ะ
พระเอกว่าอะไรมันตกที่ตรงตกก้น
ใช่ อุตส่าห์ใส่ข้าวฟูแล้ว
กรร้องแบบนั้น
ไม่ได้มันน่าเกลียดเป็นห้าม
ตีเล่นๆไม่เห็นครับ
มือไหนมามือไหนห้ามรู้เปล่า
ก็มือนี้
ทีหลังห้ามรู้ไหม
เออ
นี่เขาขั้นโรคจิตแล้ว
ไปเลยไอ้กาม ขึ้นคนเลยมึงอ่ะ อาศัยเล็กๆน้อยๆไปเอาหลังล่ามโซ่ไว้บ้านแล้วมึงเนี่ย
ทุเรศ ฉวยโอกาส
มาเจอผู้หญิง
ไว้ใจไม่ได้
ไม่อยากปราบ
ลาก
อยากโยนดาบเข้าป่า
ระวังนะ
มา
ไม่ด่าด้วย
รบกันด้วยสายตา
โจเล่นะจ๊ะ
เชิญเราเข้าป่า
ระวังตัวให้ดีนะ
ใครสน
แม่ว่าแต่มองใคร
ใครจะ ชนะใครจะแพ้
ทำไม
มารบกันแค่ สองคน
ไม่จับมาดี
ไม่รู้คุณต้องรบ
ทำอะไรน้องพี่นางเจ้าอย่าลืม ว่าไอ้ชายที่ชื่อว่านพดลคนนี้ มันเกือบจะฆ่าสมิงเลือดฟ้าน้องของเราตายไปแล้วอย่าลืมว่ากำลังทำอะไรอยู่พี่จัดการเองระวังตัวด้วยไหมคะพี่นาง
ขอหนังยางให้ถุงเท้าสักเส้นเถอะ ฮะ
แม่ทัพนพดล
ว่ายังไงจ๊ะ
เก่งนักใช่ไหม
อ่ะ
ปากดี อยากจะรู้ว่าจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว
ขายเจลหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวจะตายซะก่อนนะ
เอา
อย่าลืมโฆษณาเจลไว้ด้วย
ไม่โค ไอ้ใครดี มันโฆษณายากกว่าไอ้โฆษณาเจลจุดซ่อนเร้นเนี่ย ใครดีใครดี ใช้ดีไม่เก็บไว้ใช้เอง ใครดี
เอ้า ทำไมไปง่ายจังเลย เข้ามาเลย
นี่กระโปรงขังไก่ได้กี่ตัวเนี่ย
ปากดี กระโปรงบานอย่าไปยุ่ง
จะยอมแพ้ไหมคะ
คนอื่นต้อง
ระวังตัวกันด้วยนะครับ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาเลยครับโอ้โห เฮ้ย
นี่คนหรือตุ๊กแก
เออ เฮ้ยเฮ้ย
ห้ามทำไม หัวห้ามไว้ปะ
ไอ้บ้าพลัง
เป็นไร
ฉวยโอกาสที่สุดเลย
ไม่ทำไง
ดูแลนะ
เก่งจริงหยิบอาวุธขึ้นมาสิจะได้รู้เลยว่าใครเก่งกว่าใคร
สู้ไหมคะ
มันจะคุย
สู้เลยนะคะจะตาย
ต่อยกันดีกว่า
สักยกไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เอา โอ้
หัวใจเป็นใจชนเลย
ไม่มีอะไรเล่นเล่นนิ้วกัน
อ้า ว
เออเล่นนิ้ว
เอาละ
ไปไหน เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง